นายจ๋า ถ้านายไม่เมตตาพิมพ์
เฮ้ย เอาไงดีวะ
พิมพ์ก็ไม่มีที่พึ่งที่ไหน
ใช่
พิมพ์จะคอยปฏิบัติรับใช้นายท่านทุกอย่างเลย จะยากจนเข็ญใจ
มันมัน
พิมพ์ก็ไม่กลัวแต่ขออย่างเดียว อย่าให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของพิมพ์เท่านั้นนะ
พิมพ์
พาพิมพ์ไปด้วยนะนาย
แล้ว พิมพ์ไว้ใจพี่ได้เหรอ
โอ้ยรับรองยังไงนายก็คงจะดีกว่าไอ้นั่นมันคงไม่ไอใส่พิมพ์หรอก
อีบ้านี่พะวงแต่เรื่องไอเดี๋ยวกูไอซ้ำซะนี่
พอแล้วมึงรับผิดชอบกูด้วยมึงไอใส่แล้วกูอะ
เฮ้ยมังลายเอาไงดีวะ
เจ้ามั่นใจในตัวข้า เอาเถอะ
นายเป็นคนช่วยชีวิตพิมพ์กับพ่อ
เพื่อเห็นแก่ความ เพื่อเห็นแก่ความถูกต้อง
พิมพ์ไม่เห็นใครแล้วนอกจากนาย
ข้าจะพาเจ้าไป
ไอ้นี่มันขี้ใจอ่อน
รอดตายแล้วพิมพ์ ไปเถอะอย่างน้อยก็อยู่หายบายชีบายบายชีบายแล้วนั่นน่ะ
เก็บดาบกูด้วย
เออไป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 
อาวุธคู่กาย
เอาไงเอากันบุ้ย
รับผิดชอบหนูนะพี่นะ
เออกูรับผิดชอบการไอของกู
เดี๋ยวหนูจะดูแลการไอให้
กูรู้
องค์อัคระ ยะแม่สี เป็นพระบุตรี นรธา ทรงโปรดเกต เมตตา สมศักดินา ตำแหน่ง ประทับบนอาจ มาดแค่เมือ ทรงปรีเปรม ปราดเปรียว ดุจสาวยุคใหม่ สายเดียวไรคู่ขับเคี่ยว คันแข่ง ยังไม่มีใคร หมายชม บางครั้ง อารมณ์ รุนแรง เจริญสุขเถิดทั้งสอง เราเองมะแยสี ทุกวันนี้เนี่ยนะ เรามีความสุขจะยิ่งนัก พระบิดาน่ะ ทรงรักใคร่ หญิงอยากจะได้สิ่งใด พระบิดาก็ไม่เคยขัดหญิงแม้สักนิดเดียว
ยาแม่สีลูกพ่อ
ถวายบังคมไปค่ะพระบิดา
<laughs> เออ สวย <laughs> เจ้าสวยงามมากทีเดียวนะลูก
แหม
เหมือนกับพระมารดาของเจ้าเมื่อครั้งนั้น และเจ้าทั้งสองด้วยขอบใจด้วยที่ยัง อารักขาลูกของข้าตลอดนะละเออ ลูกเอ้ย
เพคะ
เดี๋ยวนี้นะพ่ออยากถามสักนิดหนึ่งเถอะลูก ไม่คิดอยากจะมีคู่ครองบ้างหรือไงลูกเอ้ย
ตายแล้วพระบิดาก็พูดอะไรก็ไม่รู้ดูสิ
นี่
คนตั้งมากมายถามอย่างเงี้ยผมฉันก็อายเป็นเหมือนกันนะเพคะ
พ่อเป็นคนคิดมากแหละอายุมันมากอยากอุ้มหลานด้วยอย่างนั้นเถอะ
สิพระบิดาก็
เออ อยากอุ้มหลาน
กล้าหม่อมชั้นบาชีบาย ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
บายชีบาย
พระเจ้าค่ะ
ยามที่เจ้าขึ้นเฝ้าข้า เจ้าไม่เคยก้มหน้าก้มตาเช่นนี้นี่หรอก แล้วบัดเดี๋ยวนี้เจ้าเป็นอะไรของเจ้า
เออ
ช่วยตอบ
นั่นน่ะสิ
กล้าหม่อมฉันคงตอบไม่ได้ นอกจากฝ่าพระบาทจะทอดพระเนตรเองพระเจ้าค่ะ
บาชีบาย
บังเอิญ ใครบังอาจทำกับเจ้าเช่นนี้บอกข้า
กล้าหม่อมฉันจะเล่าให้ฟังพระเจ้าค่ะ ด้วยออกยาหานรงค์ เป็นทาสเฉลยแห่งมันนาเล
หานลง
มีลูกสาวชื่อว่าพิมพ์ใจเป็นคนสวย เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆมีบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งพระเจ้าค่ะ เดินเข้ามาในบันนาเล หมายปลุกปั้มพิมพ์ใจลูกสาวไอ้เฉลย กล้าหม่อมฉันเข้าไปช่วยเอาไว้แต่ช่วยไม่ได้กล้าหม่อมฉันแพ้โดนฟันหน้ามาพระเจ้าค่ะ
ตายแล้ว
โมซา แรงไปจับตัวมันเดียวเนี่ย
ช้าก่อนเพคะพระบิดา ทรงได้โปรด อาจยาโทษไม่พ้นเกล้า
ทำไมเล่าลูก
ทรงพระทัยเย็นๆไว้ก่อนเถอะเพคะ หม่อมฉันคิดว่าการที่เราจะเชือดไก่สักตัวน่ะ คงไม่ต้องใช้มีดเล่มโตหรอกเพคะ เพียงแต่พระบิดาน่ะ ติดป้ายหมายประกาศไปให้ทั่วเมือง หาคนดีมีฝีมือ เข้ามาประลองชิงตำแหน่งยอดขุนพล หม่อมฉันเชื่อนักว่า ไอ้คนเก่งคนนั้นน่ะ มันจะต้องเข้ามาอย่างเมืองเราอย่างแน่นอนเพคะ
อย่างนั้นเหรอลูก
เพคะ
ตามใจเจ้า โมซา ปิดป้ายหมายประกาศ กูต้องการอยากจะเจอหน้าไอ้หนุ่มผู้นั้น ที่มันทำกับเจ้า มันกับกูจะต้องเห็นดีกันแน่
ดูสิตอนนี้เป็นไง
มันแกล้งพี่เห็นไหมมันทำซะพี่เป็นอย่างเงี้ย
ไปไหนก็ไม่ให้ไป
ป่องเลยเหรอ
กับมึงให้กูกินอะไรถึงได้เป็นอย่างนี้ล่ะ
โธ่แต่กูก็รักนะเด็กโง่
แหมไม่ต้องมาลงมารักเลย
ทำไมท้องพี่โตขนาดนั้นล่ะ
อ้าวอย่างเงี้ยเขาเรียกท้องแก่ไม่ได้ท้องสาว
เออ ท้องแก่แล้วมึงแอบไปกินอะไรมาอีก
มึงไงกูกินพามเพื่อ
โอ้ย มาแล้วเว้ย
ฉัน รักเธอเท่า ฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอจะเป็น
จิมจิมจิม จิม
เด่นใคร
เฮ้ย กำลังท้องกำลังไส้
เธอเป็นเช่นไร
ตัว
ฉันก็ไม่ พะวง
ฉันรักเธอยิ่งนัก สุดจะรักภักดีมั่นคง
จิมนั่งระวังด้วย
ขอเพี
จ้า
ยงให้ใจเธอตรง รักฉันมั่นคง
อ้าวอ้าวจิม
เหมือนกับฉัน
จิม
รักเธอ
ไม่ใช่ลำวงย้อนยุค
รักจริงๆนะเธอนะ
ถ้าเราจะ รักฉันบ้างไหม
ยังรักเหมือนเดิมเปล่า
รัก
ลา
ฉันสักหน่อย นะเธออย่าปล่อย ให้เพ้อ เพ้ออยู่เดียวได้
จำไว้นะ
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย
รักเธอไปจนวันตาย
ว่าตากูจะบอดเพราะมึงในจิ๋ม
ฟ้าดิน
กลัวไอ้เจ้าเยอะ
สลาย ฉัน ไม่คลาย
เฮ้ยเฮ้ยจิม
รัก
เอาจูบไม่จูบ
เธอ
กลัวจูบ
เฮ้
ว้าย
ย
พี่ไม่จูบจิ๋มมั้งล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวกูอ้วก
อายเขาอ่ะกูท้องแล้วนะเนี่ย
อ๋อ ไม่จูบเมียเลย
ว่า
จิ ม
มึงอย่าเรียกกูนักสิ
มึงจะงอนไปถึงไหนนักหนา
ก็มึงดูเลยมึงให้กูกินอะไรเนี่ย
เจ้าจะอายใครไปใหญ่เล่า
ก็พี่สองคนเขาก็นั่งอยู่ อายก็จะแย่อยู่แล้ว
จะอายทำไมล่ะพี่เม
โถพิมพ์ใจ
ย เหมือนเหมือนกันนั่นแหละแหม เนี่ยอยากเป็นอย่างพี่มั้งไหมล่ะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
น่า
น้อยมึง
ความรัก
เกลียด
น่ะใหญ่โตบโลบเทอร์
เฮ้ย
ไปเว้ย
ที่
อืม
กูได้ตังค์แล้ว
ผัวมีให้กับเมีย
เฮ้ย
โอ้โห
ถ้าแสดงออกเสียบ้าง
กว่าจะได้ตังค์สามพัน
ทำไมวะ
ก็อย่าได้ชื่อว่าอายใคร
แทบตาย
อ่ะ
เลย
แล้วมึงคิดดูสิ
พิมพ์นะไม่มีที่พึ่งที่ไหน
ทำไม
ถ้าอีจิ๋มมันรู้ว่ากูมีความสามารถ
แล้ว เหลือแต่พี่คนเดียวเป็นพระทั้งพ่อและแม่
หาเงินได้ร้อยห้าสิบ
ยังไงซะ
มาขอมาแต่งงาน
พิมพ์ก็ขอฝากชีวิตไว้กับ
มันต้องดีใจแน่
ลูกไว้เยอะ
พี่ด้วยนะจ๊ะ
เออ
เออ
ยังไงยังไงก็ต้องสมหวังแน่เพื่อน
ที่สัญญา
เออ
แต่ที่แน่
ว่า
ทำไมวะ
จะดูแลเจ้าไปตลอดชีวิต
ๆกลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ยังไงยังไง แต่งพร้อมกันเลยสองคู่
เออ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 มึงมึงมึงเข้าไปดูที่ว่า
เออ
น้องกู
เจมส์
อยู่หรือเปล่า
ฟัง
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวกูเรียกอีจิ๋มก่อน จะได้สับไว้มันไง
กูว่ากระเทยว่ะ เจมส์
มึงจะไปเรียกมันทำไมแล้วนี่มันบ้านเรา
ฮะ
นี่มันบ้านเรา
อ๋ออ๋อบ้านเราเหรอ
ฟังให้ลูกร้องยัง
เออแหมมึงมึงนี่มึงนี่เนี่ยเนี่ย
เออ ไปในเมืองนานทั้งงง
มึงนี่ไม่ได้ห่วงอะไรเลยนะ
เออ
มึงห่วงผู้หญิงมากกว่ากูอีก
อ้าว มึงคิดดูสิที่กูคิดนะแต่งงานวันแรกนะแล้วส่งตัวเข้าหอนะ
โอ้ เออ
อะไรจะเกิดขึ้นมันต้องกระจุกกระจิกกระจอกกระแจ๊ก
เออเอาเป็นว่ามึงไปดูว่าน้องกูอยู่หรือเปล่า
โอ้ ย เออ
นะเดี๋ยวจะได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากูก็จะได้รีบไปหาพิมพ์ใจ
ถ้าอย่างนั้นรอแป๊บหนึ่ง
ไอ้
เออ
ละ
เพื่อนรัก
ให้อะไรวะ
เสียงใครมาวะ
โอ้หมาเห่าเกลียว
เฮ้ยเจม
เฮ้ย
เลยไปดูสิ
เฮ
มึงอ้อกไปดูทีสิ
ยเสียงคนเรียกเว้ย จิม
ไอ้ละ
อะไร
ลองไปดูที่ใครมาร้องเรียกหน้าบ้าน
โอ้โหจะพอต่อยตาแตกเลยนี่ไงแหมตอนได้กูใหม่ๆเพราะหมาเห่าได้เมืองเตะหมาให้กู
อ้าว
พอเดี๋ยวนี้มาได้ยินหมาเห่ามึงใช้กูเลยเหรอ
มีเมียไม่ใช้เมียแล้วจะใช้ใครจิม
อืมมึงนะมึงนะเดี๋ยวกูไปดูเอง
ไอ้ละเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวกูดู
ร้องเรียกใหญ่เลยเว้ย
เอ๊ะ มันไปไหนกันเงียบกริบเชียว
แม่งเสือกใช้กูกูก็ท้อขนาดนี้แหละมาหาใครคะคุณพี่ขา
คือ ไม่ ลื
ตายห่าแล้วกู
ม เจม
อะไรเหรอพี่
มึงเอาอะไรซ่อนพี่น่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรละอาการมึงออกพิรุษนะเนี่ย
ไม่มี
เจม
อะไรพี่
เจมรู้ไหม
จ้า
พี่ออกหาเงินร้อยห้าสิบเพื่อจะไปแต่งงานกับจิ๋ม
โอ้โห
พี่คิดถึงจิ๋มขนาดไหน
สามปี
พี่อยากจะกอดจิ๋ม
จริงเหรอ
อยากจะจับจิ๋ม
โอ้
พี่อยากจะจูบจิ๋ม จิ๋ม
พี่ ตอนนี้จะกอดจะจับจะจูบจิบไม่ได้เลยแล้วมั้ง
ทำไมล่ะจิ๋ม
เกินแค่ร้อยห้าสิบบาทพี่ไปทั้งสามปี กูจะกลับมาจูบจิบไม่ได้เลยล่ะเพราะตอนนี้จิบมันเป็นอย่างนี้แล้ว
ฮะ อีจิ๋ม มึงเป็นตาขโมยหรือไง
สารขโมยบ้านแกสิ
เอาเห็นพุงป่องเนี่ย
จะท้อง
จิ๋ม มึงท้อง
จะท้องแล้วพี่
กูบอกแล้วอย่านั่งงับลม
อุ้ย
มึงคงท้องก็ลมสิ
จะบ้าหรือไงอ่ะก็พี่ไปนานก่อนฉันมั่นใจเงินร้อยห้าสิบบาทมันเยอะเกินไปสำหรับเรา พี่คงหาไม่ได้หรอก ฉันไม่รู้จะทำยังไงฉันพลาดท่าเสียทีผัวฉันไปแล้ว
จิ๋ม
พี่
โอ้
อย่าโทษฉันเลยนะอย่าโกรธฉันเลยนะพี่
จะ
พี่ดีเกินไปสำหรับฉัน ฉันขอโทษที่ฉันผิดคำมั่นสัญญากับพี่ พี่ขอโทษนะพี่นะ
จิ๋ม
ว่าไงพี่
ในเมื่อเจ้าพลาดไปแล้ว พี่ก็ไม่ว่า พี่อยากจะเห็นหน้าผัวเจ้านัก ว่ามันจะหลอกกับพี่ขนาดไหน
โถพี่
จิมเอ้ย
จิมพลาดไปแล้วพี่อย่าให้จิมพลาดอีกเลย
จิมใครมาวะจิม
ผัวหนูเรียกแล้วพี่
จิ๋ม
จิม
ไปบอกผัวเองมารู้จักกับพี่สิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยืนยืนตรงนี้ก็นะพี่อย่าไปไหนนะรอฉันก่อนนะเดี๋ยวฉันไปเคลียร์กับมันก่อน
เออ
เอ้ยจิมทำไมเงียบงำไปเลย
พี่อย่าไปไหนนะ
จิ๋มเอ้ย โอ้โห เก่งนะขยับท้องได้
จิม ใครเขาตายห่าตายโหงตายกระเทียม
อะไร
มึง มึงร้องห่มร้องไห้อะไรของมึง
เมื่อมีคนมาหามึงอะ
อ้าวเฮ้ยแสดงว่าเขาจะมาแสดงความดีใจกับลูกกูเสีย
เออคนจะมาแสดงความดีใจกับกูกับอีจิมเลย
เออไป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 กับกู
มึงไปคนเดียวแล้วกูไม่ไปแล้ว
เอาจิม
เออเออ
มึงบอกคนมาหากูใครวะ
เออไปเหรอ
เอาเฮ้ย
ไอ้ละ
เฮ้ยแมงลักไปไงมาไงจับมือเลยเว้ยเออ
โอ้ยมืออยู่นี่
เฮ้ย
ไอ้ละ
มึงไปไงมาไงเนี่ย
เฮ้ย มึงช่วยบอกกูทีเถอะ
อะไรวะ
อีจิ๋มบอกมันจะให้ผัวมันมารับกู
อ้าว
ใครว่าผัวอีจิ๋ม
สง่างามในไง กูเนี่ยผัวไอ้จิม
โอ้โอ้
เอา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 
มึงไหลละ
มึงเป็นอะไรเนี่ยเป็นโรคหัวใจเหรอ
ฆ่า กันให้ตาย
โอ้โห
เอาไว้ทำไม
มึงเป็นอะไรแมงลักเดี๋ยวก็ต่อยคว่ำ มายังไม่มึงนี่ยังบ้าบ้าบอๆเหมือนเดิมนะ
ไอ้ละ
อะไรมึง
ในฐานะ มึงเป็นผัวคนที่กูรัก
เออเออเออ
มึงให้สัญญากูนะ ว่ามึงจะไม่ทิ้งจิ๋ม
โอ้ยกูเนี่ยจะอยู่ใกล้จิ๋ม วันดีคืนดีกูก็กอดจิ๋ม ดีไม่ดีนะ
ทำไม
กูยังหอมจิ๋มเลย
ทำไมมันไปนานจังวะ
แต่ก่อนจะหอมจิ๋ม มึงให้จิ๋มไปอาบน้ำก่อน
ไอ้แมงละ
เอาทำไมวะ
เดี๋ยวตัวจิ๋มเหม็นนะสิ
แล้วมากับใครเนี่ย
ไอ้แมงละ
เดี๋ยวมึงรอเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยข่าวข้างไหนเว้ยข่าวข้างไหน
ให้ไปดูน้องแป๊บเดียว โอ้โหมึงเหมือนมึงจะไปย้ายบ้านกูซะอย่างนั้นอะ
มันเรื่องมันยาว
ทำไม
มึงอยากรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น
มีอะไร
ถ้ามึงอยากรู้
ใครมาเหรอ
มึงเข้าไปดูในบ้านเถอะ
เออคือเพื่อนกูเอง
มึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
เดี๋ยวพี่ออกไปดูดีกว่า
ญาติมึงสิ้นหรือไง
แล้วใครมาก็ไม่เห็นจะมาบอก
เออ
กูไม่
นั่ง
เออ
น่ากลับมา
ร้องห่มร้องไห้กัน
ไอ้แมงลัก
ไอ้นี่นี่บ้ามั้ง
มันมา
อ้าวพี่ กลับมาแล้วเหรอพี่
เป็นยังไงบ้างแมงลายโอ้โห ไม่เจอกันเพียงปีเดียว โตเป็นหนุ่มแล้วนี่เอง แล้วเป็นยังไงบ้างตอนพี่ไม่อยู่สบายดี
ฉันก็สบายดีจ้ะพี่
เออ
พอดีตอนนี้มีคนมาดูแลแล้ว
อะไรมีคนดูแล อ๋อไอ้ละดิ มันก็ดูแลเองอยู่แล้วนี่
มากกว่านั้นจ้ะพี่
มันอะไรอ่ะ
ฉันเรียนกับพี่ตรงๆเลยนะ
เออ
ตอนนี้ ฉันน่ะมีเมียแล้ว
มิงลาย
ว่าแต่พี่เธอยังครองความเป็นโสดอยู่
เดี๋ยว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  เองเพิ่งจะโตไม่เท่าไหร่เองนะ แล้วงานการเองก็ยังไม่มีทำพี่ยังต้องส่งเงินมาให้เองอยู่เลยอ่ะ
เป็นอะไรนั่งร้องไห้อยู่ได้
รีจะมีเมีย มาแหมึงน่าจะตีสักฉาดสองฉาด แต่เอา
พี่
เป็นความสุขของน้อง
ผู้หญิงเขามาขออยู่ด้วยเนี่ยเป็นความจริงจ้ะพี่
เออแล้วเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะ เขาเป็นคนดีหรือเปล่าแต่ถ้าว่าถ้าเขารักน้อง พี่ก็รักเขา แล้วไม่คิดจะแนะนำเขาให้พี่รู้จักบ้างเหรอ
เขาเป็นคนดีจ้ะ นิสัยก็ดีงามก็งาม
เหรอ
เดี๋ยวฉันจะให้ออกมาต้อนรับพี่
เออเออเออจะได้รู้
น้ำ น้ำฝนสักขันหนึ่งไหมล่ะพี่
เองบอกเองบอกว่า เมียเองงามเลยใช่ไหม
ใช่
เองจำไว้ พี่สะใภ้เองอะงามสุดๆ
เดี๋ยวฉันจะไปเอาน้ำฝนมาแล้วให้เมียออกมาต้อนรับพี่
เออ
เป็น
ก่อนนะ
แมงลัก
เออเออเออไป
อะไรนั่งร้องห่มร้อง
เข้ามาในบ้านกันเว้ย
อากาศมันร้อนๆอยู่ด้วย
กินน้ำกินท่าก่อนแมงลัก
แม่ไอ้นี่นี่
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
กูไม่อยากเห็นภาพบาดใจ
เออร้องไห้อยู่ได้
เผลอแป๊บเดียว
พิมพ์ใจ
ใครมาเหรอจ๊ะ
มีเมียซะแล้ว
เขาเป็นพี่ชายพี่เอง
พี่ชายพี่มา
เขาจากบ้านไปซะนานปี เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหลังบ้าน
อ๋อ
พี่จะเล่งเหรอ
ไปตักน้ำฝนมาให้
เฮ้ยไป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 
พี่จะไปตักน้ำฝนมาให้พี่เขา
จ้ะ
ว่าแต่เจ้าเถอะออกไปต้อนรับเขาก่อนนะ
ได้สิจ๊ะ
ทำไมวะเลง
พี่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่ออกไปต้อนรับพี่ออกเข้าบ้านเองจ้ะ
มึงจะร้องไห้ทำไม จะมีเมียมันต้องดีใจสิวะ
เอาเหอะ
ไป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 กูได้โชคสองชั้น
พิม
กูจะได้เมียด้วย
ไปด้วยกันเร็ว
พิมจะออกไปจริงๆเหรอ
แถมได้น้องสะใภ้ด้วยโอ้โหทีนี้ละมึงเอ้ย
ร้องห่มร้องไห้ทำไมเป็นอะไรเนี่ย
ทำงาน ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแน่มึง
เราอยู่ข้างนอก
อีทันเนี้ยมึงไม่เลงแล้ว
เออ
ทำไม
กูว่ามึงต้องยิงแน่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเจอเจอกันนะ
พี่จ๋า พี่จ๋าเข้าบ้านก่อนสิจ๊ะ
เออ
ว่าแล้วไหมล่ะ ว่าแล้ว
เออ เงินตกเลย
พิมพ์ใจ นี่มันคืออะไร มันคืออะไร
พี่เจเล พิมพ์ พิมพ์ขอโทษ พิมพ์ขอโทษพี่ ว่าตอนที่พี่จากไป ไอ้บายชีบายมันพยายามจะทำร้าย พยายามจะข่มเหงน้ำใจพิมพ์ใจ พ่อ ก็ถูกมันฆ่าตาย ดีที่พี่เมงลายก็มาช่วยไว้ เราสองคนก็เลย ตอนนี้ พิมพ์ท้องแล้วพี่ พิมพ์ขอโทษ
ตัว
ใจ
จริงๆ
มันไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกัน
ตลอดเวลาหนึ่งปี ที่พี่ไปหาเงิน เพื่อจะมาแต่งกับเจ้า เช้าค่ำพี่เฝ้าคิดถึง แต่ตอนนี้เจ้าเป็นเมีย ของแมงราย ซึ่งเป็นน้องชายของพี่ ถึงพี่จะเสียใจ แต่พี่ก็พอทนได้ เงินสามพัน ที่พี่หามา พี่ยกให้เจ้า
เอาเก็บไว้
แต่พี่ขออะไรสักอย่างเถิด พี่รักเจ้ามาตลอด ก่อนจากลา ขอให้พี่ ได้จุมพิษ เจ้าสักครั้งหนึ่งเถิด
พี่เฉลง
จริงไหม
ขอโท
เออ
ษ
รู้รู้อยู่มิควรคู่กับจอมใจ วาสนา เราแสนไกล หนักหนา สุดใจรัก หากฉันใด ไม่นำพาพี่เพียงมิเห็นนวลหน้า เหมือนว่า จะบาตาย สุดหรือจะบอกเขา ให้เข้าใจ ว่าเรารักเขาไร จริงแค่ไหน ทั้งใจและกาย ให้คิดเลิกรักไป เหมือนให้ตายมันโหดร้ายเกินไปแก้วตา จอมใจไม่รัก ก็ไม่ต้องรัก ต้องฝืนจอมใจไม่ชื่น ก็ไม่ต้องฝืนเวทนา เพียงแต่ขอให้พี่รักภักดีสุดา คงสุขอุรา เป็นวาสนา พี่นัก ใจเธอนั้นจะรักชอบมอผู้ใด จะเป็นของใครเมื่อไร ไม่ห่วงเลยพี่รัก ชาตินี้พี่น้อยบุญนัก เจียมตนสู้คมรัก สร้างกุศล รอชาติ ไม่มี
พี่เจเล พี่เจเล
ทีม อ้าว ไปไหนกันหมดล่ะ
พิมพ์ใจ ใหญ่จะไม่บอกกับพี่ ทำไม ทำไมจะไม่บอกกับพี่ ว่าเจ้า เคยเป็นคนรัก ของพี่จะเล็งมาก่อน ถ้าพี่รู้ พี่คงทำเยี่ยงนี้ไม่ได้ พี่จะเล็ง เขามีพระคุณต่อพี่เจ้ารู้หรือไม่
พี่มันเจ็บนะ
เขาเลี้ยงพี่มาตลอด
พี่เมงเลย
จนอายุเจ็ดขวบย่าง พี่จึงได้พาไปฝากไว้ที่สำนักดาบ เจ้าน่าจะปริปากกับพี่สักคำหนึ่ง
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่งั้นแล้วพี่คงจะทรยศพี่จะเล็งไม่ได้
พี่ไม่ได้รักพี่เฉลงเลย พิมมองเขาเหมือนพี่ชายคนหนึ่ง